ช่างทำอะไร ช่างทำอะไรช่าง ช่างทำอะไร ทำอะไรช่าง ช่างทำอะไรเนี่ย
เห็นอยู่ถามหน่อยอ่ะ
ช่างทำอะไร
ฮะ
ฮะช่างทำอะไร
ไอ้ เฮ็ดอยู่บ่ ไม่ใช่เฮ็ดอยู่ปีเนี่ย
ฮะ
ที่เฮ็ดอยู่ปีเนี่ย
ปีเฮ
ไอ้ดิ
เออ
เออ
สองสองปัญหาปะ
เออไหม
เฮ้ สองปัญหาเฮ็ดอยู่
เออมาเลยมาเลยสิ้นเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ ย
ได้เงินก็ได้เงินเล็กแล้ว
เฮ็ดแพงเลยแหม
โอ้
เฮ็ดอยู่ประจำยังเหี่ยวแพงอยู่แหม เออผมมีงานกับว่าประยางเลยนี่มีงานประจำอยู่ตลอดเออ บ่ไหวเลย เออขนาดใครว่าค้าประจำดิเนาะ
โอ้
ค้าประจำลูกค้าประจำใครว่าตีเออ เห็นปะ เงาเงานะแท็กนะเงาเงานะเอาให้ตรงๆนะแท็กนะ เอาสวยๆนะ เออ
ตรงนะ
เวลา เวลาติดอ่ะอย่าเพิ่งไปกดดิวางไว้ก่อนวางไว้วางไว้ พอมันตรงแล้วค่อยนี่เวลามันแกะมันจะแกะง่าย เนี่ยตามตามนี้ป่ะเนี่ย นั่นแหละมันจะอยู่ตรงนี้พอดีนี่ริมนี้เห็นไหม เฮ้อ่า เออเวลาเวลา เรียงเรียงเรียงไว้อย่าเพิ่งไปกด ให้มันตรงก่อนแล้วค่อยกด ยังยังรอเอกสาร สีขาว เดี๋ยวไปน้ำสินก่อนนี่แวะกลับมา ไอ้ปุ้ยบอกเจ็ดร้อยเหรอค่าป้าย เออโอนมาให้แล้วเหรอ
เอารถอะไรไป เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วพี่เอาพี่เอาไป นี่ไง
เอ็ม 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 ขัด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  ขัดง่าขัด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  ขัดให้สวย โอ้สีนี้สวยเลยครับ นี่ทำความสะอาดนะครับครับ ขาวมุก ขาวมุกสวยมากเลย ครับ ขาวมุกมุกออกมุกมุกครับกำลังเช็ด ทำความสะอาด ครับ ทำความสะอาด ส่งมอบลูกค้ามารับ ครับ อย่างสวยเลยสเกิร์ตหน้า โอ้ สวยงาม สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหน้าสวยเลย สีขาวมุกมุกออกมุกมุกครับ เงาช่ำช่ำนะครับรีวิวให้ดู สนใจทำสีก็ ติดต่อได้ครับ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปครับ ว่าอู่อยู่ตรงไหนนะครับซอยมิตรทีนนะครับ นี้รีวิวให้ดูว่า สี ออกขาวมุกนะครับนะครับ ออกมุกมุกขาวมุกมุก ขาว กำลังทำความสะอาดให้ วันนี้รอบคันนะครับ ขาวมุก เงาเงาครับ เงาให้สวยนะครับ กำลังทำความสะอาด ให้ลูกค้ามารับ ใช่เลยครับสวยเลย ครับ กำลังขัด ล้างทำความสะอาดภายใน ภายนอกนะครับดูดฝุ่นก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เป็นสีขาว สดใสเลยนะครับ อันนี้จะออกมุก ราคามุกก็จะแพงหน่อยครับ เป็นเกรดสีของ อ่า มีมุกด้วยนะครับ สีขาวๆเงาเงา เรามาดู ประกอบ ครับ นี่รอประกอบ รอประกอบรออะไร มานะครับกระจังหน้า กระจังหน้า นี่ประกอบ ด้านหน้า สี เทาแลมโบ้ เอาแลมโบกันชนหน้า ไฟหน้า รถ ขนของ กระบะครับ เพียงกำลัง จัดการ นะฝั่งนี้ก็กำลังขัด กำลังขัดเงา ประกอบ ด้าน หน้า ดีแม็ก เออกำลังขัดอยู่ เราขัดสี ผมล้อกรอบผมล้อแล้ว ซุ้มล้อขัดสี ครับดีแม็ก ขัดสี หน้า ด้านข้าง สีขาวเหมือนกันครับ ขาวเหมือนกันขาวเหมือนกันมิซู สีให้ ลูกค้า ครับผม แล้วก็ กรอบ สีเทาแลมโบ ครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กับการสี งานประกันทุกประกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ